ตอนนี้เราก็มาอยู่ในท่ามกลางของผืนผ้ายันต์ขนาดไซส์เมตรคูณเมตร ซึ่งเป็นผืนผ้ายันต์แบบสกรีน พิมพ์จากงานเขียนจริงๆนะฮะเพราะฉะนั้นอักขระเลขยันต์ที่อยู่บนผืนผ้ายันต์ทั้ง3ผืนนี้มีครบครันเลยทีเดียวนะครับ เน้นทางด้านการงานการเงิน โชคลาภครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขสติปัญญา บริวารนะฮะบารมีทุกอย่างครบเลยนะฮะณเมตตาก็อยู่ในผืนนี้ณเกี่ยวเงินเกี่ยวทองณโภคทรัพย์ณวนณเวียนณลงไหลณ108อยู่ในนี้ทั้งหมดครับลักษณะเหมือนยันโบราณ ที่ไม่ต้องลงวันเดือนปีเกิด เพราะฉะนั้นทุกคนสามารถนำไปใช้และบูชาอธิษฐานจิตได้เลยนะครับพยัญชนะทั้ง3ผืนเนี่ยมีรูปแบบแตกต่างกันทั้ง3ผืนแต่อักขระเลขยันต์นะต่างๆเนี่ยมีเหมือนกันครบครันเลยทีเดียว ส่วนเรื่องสีสันหรือรูปแบบต่างๆเนี่ยก็เป็นในเรื่องของธาตุของแต่ละคนที่ได้พบเห็นผืนพยัญชนะทั้ง3ผืนนี้ พยัญชนะก็เปรียบเสมือนความรักเลยครับ มันมีคู่ของเขา มันมีธาตุของเขาอยู่ในผืน เพราะฉะนั้นคนบางคนเนี่ยเห็นหนึ่งผืนสวย อีกคนหนึ่งเห็นหนึ่งผืนสวย ก็ไม่แปลกครับ เพราะมันเป็นการปรับธาตุเหมาะกับทุกคนนะฮะ ที่มีความศรัทธาในมหายันรวย ผืนพยัญชนะแบบสกรีนเนี่ยอาจารย์ได้จารสดด้านหลังด้วยนะฮะเป็นณรวยเขาเรียกว่ารวยวนไปนะฮะวนไปนะฮะรวยไปเรื่อยๆรวยไปตลอดนะครับ แล้วก็อาจารย์ก็ได้เซ็นกำกับไว้ด้วยว่าเป็นผืนพยัญชนะของอาจารย์จริงๆครับ ใครได้ไปก็ขอให้มีชีวิตดีขึ้นดีขึ้นรวยขึ้นรวยขึ้นทุกคนนะครับ